โอ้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 ย ใจอ้ายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้ากลมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามพาย น้ำตายังไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอัน นอนย้อนใจอายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดหอดเบาเบา พัดโดนหัวใจ ก็เจ็บเกินทน
เป็นไงบ้างครับพี่โอ๋
เสียงดีเลยครับน้ำเสียงดีเลยครับผม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่เป็นกำลังใจให้นะครับผมครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับพี่ไทยครับ
เวลาอาร์มเลือกเพลงของพี่ไผ่มาดูว่าจะเข้าทางด้วยเนื้อเสียงด้วยเราเป็นคนเสียงดีนะเสียงเพราะ วิธีการออกเสียงดีลูกคอดีเป็นคนมีทักษะในการร้องเพลง แต่เพลงนี้พี่ไทยรู้สึกเล็กๆเองว่า
ว่า
มัน มันเหมือน มันยังไม่เจ็บ มันยังไม่เจ็บจริงอ่ะมันยังไม่เข้าไปในเนื้อ
เออ
สังเกตตอนท่อนโอ้โอ้โอ้ยหัวใจสิขาดเจ็บนักขนาดมันมันยังดูเหมือนมันยังยิ้มอยู่
เออ
มันเพราะไหมมันเพราะแต่ยังพี่ไทยว่ามันยังขาดเรื่องอินในเนื้อเพลงจริงๆมันมันน่าจะ คนเจ็บน่าจะเศร้ากว่านี้แต่นี่มันร้องเหมือนยิ้มครับ แค่นิดเดียวเองพี่ว่าเราทำความเข้าใจอีกสักนิดนึงก็จะดีครับเดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับ
ครับ
จริงๆเห็นด้วยกับพี่ไทยว่าอาร์มเสียงดีนะคะแต่แค่อาจจะยังไม่แบบ ไม่ไม่หลุดออกมาแอนดูว่ามันดูประคองไปนิดนึงร้องแบบประคองไปนิดนึงความเจ็บมันเลยยังไม่อารมณ์เพลงมันเลยยังมาไม่สุดซึ่งจริงๆ เราน่าจะใส่มาแบบสุดได้นะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเสียงดังหรือว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าอารมณ์พอมันไม่ไม่ต้องกังวลมันอันนี้มันอาจจะดูเจ็บแบบหล่อๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแบบหลุดตรงนั้นไปเลยอย่างเงี้ยแอนว่ามันจะทำให้ดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้แต่ก็ให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับคุณสลาครับ
ในความเป็นอาร์มเนี่ย เท่าที่ได้ฟังมาก็การร้องเพลงเป็นร้องเพลงเพราะนี่มันมันอยู่ในความเป็นอาร์มเลย แต่ที่ทักมาตลอดก็คือความเบานี่แหละ
อืม
ซึ่งวันนี้ก็เห็นความตั้งใจของอาร์มนะว่าพยายามจะเร่งให้มันดังขึ้น แต่มันก็ดูเหมือนว่ายังไม่พอยังอยากได้อีก นะครับยังอยากได้อีกแต่รายละเอียดเสียงร้องทุกอย่างมันมันเป็นต้นทุนที่ดีมากเลยมันมีเสน่ห์มากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องยอมรับว่าท่อนแรกที่ขึ้นมาน่ะ มันเหมือนอาร์มลังเลเรื่องเนื้ออยู่นะ จบแต่ละท่อนขึ้นหัวแต่แต่ละวรรคนี่เหมือนเหมือนยังลังเลลังเลอยู่ซึ่งภาพรวมทั้งหมดนี่เป็นคนร้องเพราะแต่แต่ภาษาเขาจะใช้คำว่าเอาหน้าเวทีไม่อยู่ คือมันไม่สามารถสยบสู้กับดนตรีได้และมันอาจจะไม่สะกดคนฟังข้างหน้าได้ทั้งทั้งที่เราต้นทุนเราดีหมดแต่ทีนี้พอเปรียบเทียบนี่คนหนึ่งเจ็ดสิบยังแจ๋วเลยนะ เจ็ดสิบแล้วนะพี่ออดแต่เราได้ยินเสียงพี่ออดชัดกว่าอาร์ม แต่รายละเอียดอาร์มดีกว่าพอเปรียบเทียบกันแล้วจะออกใครสักครู่ครับ